ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์พานะคะ มณีคงคามนตราพยากรณ์ค่ะอ่าก็คือใช้ศาสตร์ไพ่พรหมญาณแล้วก็โหราศาสตร์ไทยเพื่อที่จะพยากรณ์ดวงให้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะขอประชาสัมพันธ์งาน World of Fortune ที่จัดที่ Central World นะคะ ซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไม่อยากให้ทุกคนพลาด เพราะว่าปีนี้ช่วงปีนี้จะมีดาวใหญ่ย้ายหลายราศีเลยค่ะ ซึ่งจะส่งผลต่อทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้เลยอยากให้มาเป็นมาดูเป็นแนวทางชีวิตในการในในการดำเนินงานหรือดำเนินกิจการต่างๆนะคะ ว่าควรจะเริ่มต้นกิจการการงานปีนี้หรือเปล่าควรคนนี้เข้ามาควรจะคบหรือเปล่า เพราะว่าดวงบางดวงถ้าฟังทั่วไปมันก็จะไม่เหมือนพื้นดวงเรานะคะ เพราะว่าเราต้องผูกดวงขึ้นมาก่อน เพื่อที่เราจะรู้ว่าดาวรองรับของเราคืออะไร ดาวจรมาคืออะไร เราจะดีอย่างที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านทำนายไว้ไหม เพราะว่าเรามันไม่ใช่ดวงเราเฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านลองมาเช็คดวงกันสักครั้งนะคะ